สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำขนมปังโรตีบอยค่ะนี่นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะให้ดูตัวเนื้อขนมปังค่ะ ก็คือสูตรนี้เนื้อขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ เราเคยกินโรตีบอยสูตรนี้นะคะ ก็คือเคยกินที่เซเว่นที่ขายเขาขายตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้ก็เลยอยากลองทำดูค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราใช้แป้งขนมปังค่ะ สิบหก ช้อนโต๊ะหรือ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ สาม ช้อนโต๊ะหรือ สี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็จะตามด้วยยีสต์ค่ะ ยีสต์เป็นยีสต์หวานนะคะ เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ ห้า กรัมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ เราใช้ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ และก็จะตามด้วยนมผงค่ะ นมผงเราใช้ สอง ช้อนโต๊ะหรือ ยี่สิบ กรัมค่ะ ตัวนมผงจำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะว่าเราสูตรนี้เราไม่ได้ใส่นมค่ะ และก็ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จำนวนหนึ่งฟองค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะ ห้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการนวดค่ะ นวดแป้งเป็นเวลา สิบ นาที ถ้าใครนวดมือนะคะ เราก็จะนวดไปเลยค่ะ จนส่วนผสมเขาพอเข้ากันก่อนค่ะ พอเขาเข้ากันได้ประมาณนี้นะคะ ถ้านวดมือค่ะ จากนั้นนะคะ พอครบเวลา สิบ นาทีนวดเครื่องนะคะ เราค่อยใส่เนยสดลงไปค่ะ สอง ช้อนโต๊ะหรือ สามสิบ กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นเนยสดจืดค่ะ ใครใช้เป็นเนยสดเค็มก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนวดต่อไปอีกเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ หรือนวดจนเขาเนียนนะคะ ถ้าใครนวดมือค่ะ นวดจนเขาเนียนได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะรอจนครบเวลาเลยค่ะ พอครบเวลานะคะ เขาก็จะขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำตัวแป้งค่ะ มาตัดแบ่งค่ะ เราแบ่งแป้งก้อนละ หกสิบเอ็ด กรัมนะคะ ได้ทั้งหมด แปด ก้อนค่ะ นี่นะคะ ขึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยค่ะ ขึงให้เขาเนียนประมาณนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งค่ะ เราจะพักแป้งเป็นเวลา หกสิบ นาทีค่ะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนก็อาจจะพักแค่ สี่สิบ นาทีก็ได้ค่ะ แต่วันนี้อากาศเย็นค่ะ เราเลยพัก หกสิบ นาที จากนั้นไข่ไก่ค่ะ เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะตีไข่ไก่ให้แตกเหมือนเราตีไข่เจียวเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ นำเนยสดนะคะ สี่ ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัมค่ะ อันนี้เราพักให้นิ่มก่อนค่ะ จากนั้นใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายป่นค่ะ เราใช้ สี่ ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัม น้ำตาลทรายป่นคือน้ำตาลทรายที่เรานำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้เขาผสมเข้ากันกับเนยเลยค่ะ นี่นะคะ พอผสมเข้ากันเขาก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยใส่ไข่ไก่แบ่งใส่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ เราจะไม่ใส่ครั้งเดียวหมดค่ะ ค่อยๆแบ่งใส่ผสมไปแบบนี้จนหมดเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ สี่ ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัมค่ะ และก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีค่ะ สูตรนี้จะไม่ได้หวานมากนะคะ ก็คือจะหวานพอดีกำลังดีค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็จะเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ จากนั้นตักใส่ถุงบีบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ระหว่างนั้นนะคะ ตัวแป้งขนมปังก็ครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงพอดีหรือ หกสิบ นาทีพอดีเลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำตัวเนยที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ บีบลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะบีบแบบนี้เลยค่ะ บีบให้ปริมาณครึ่ง ครึ่งแป้งนะคะนะคะ ครึ่งแป้งตรงกลางค่ะ หรือถ้าใครชอบเยอะก็จะบีบเยอะได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะบีบ เนี่ยค่ะ ค่อยๆบีบเป็นวงกลมหมุนรอบๆตัวแป้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะบีบประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะบีบจนเสร็จหมดทุกก้อนแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ วอร์มเตาอบไว้ประมาณ สิบ นาทีก่อนค่ะ อบไฟบนล่างค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาในการอบคือ ยี่สิบ นาที หม้ออบลมร้อนไฟเท่ากันค่ะ แต่ว่าตรงดูตรงก้นด้วยนะคะ ตรงก้นเขาก็จะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะรอจนครบเวลาเลยค่ะ พอครบเวลาเราก็จะได้โรตีบอยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ